พิมพ์เทวดานะครับพิมพ์เทวดา ก็นำมา5องค์นะครับให้สำหรับท่านที่ชอบนะครับพระสมเด็จนี่คือของวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยมากนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ก็ 10,000 บาทเนี่ยถือว่าจัดโปรพิเศษให้จริงๆนะครับ เส้นสังกติพระกันชัดเจนนะครับรุ่นนี้สวยนะฮะแกะพิมพ์ได้สวยมาก เนี่ยฮะผงวิเศษ ก็ถือว่า มีเสน่ห์นะครับโอ้โหจริงๆแล้วเนื้อนี่แตกลายสังกโลกนะฮะ ดูดีๆนะครับจะแตกลานนะครับแตกลายไม่ใช่แตกลานนะครับ องค์นี้สวยนะครับ นี่ถ้าบูชาไปโดนเหงื่อนะครับสวยมากนะครับด้านหลังก็จะมีขอบรอยหนอนด้นนะฮะขอบด้านข้างมีการปินะครับ โอ้องค์นี้โอเคเลยนะครับ ลองดูในส่วนของพระพักตร์นะครับ มีทองคำนะครับผงทองคำ เห็นไหมฮะผิวพรรณวรรณะเนี่ย สวยมากนะครับ โอ้ ผมเองไม่ค่อยได้ซูมลงไปลึกๆนะครับอยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงพุทธศิลป์มากกว่านะครับ ต้องบอกเนื้อหาความเก่าเนี่ยเก่าจริงนะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์ที่1องค์นี้องค์ที่2นะครับรหัส A02 นะครับ ก็เป็นพิมพ์เทวดานะครับตามข้อมูลตามบันทึก ก็ถือว่าเป็น พระประธานนะครับแกะเป็นรูปพระประธานนี่ของวัดระฆัง สวยมากนะครับองค์นี้รหัส A02 นะครับพระค่อนข้างบาง เห็นไหมฮะความเก่า แห้งเก่าเหลืองนะครับ พระสมเด็จต้องออกขาวเหลืองนะฮะ เดี๋ยวให้ดูแนวสูงแล้วกันนะครับ สมบูรณ์ทุกองค์นะครับในส่วนของพระของศูนย์นะครับ รุ่นนี้ใครยังไม่มีนะฮะบูชาได้นะครับสวยมากนะครับหลายๆท่านบูชากันไป ดูความเก่าด้านหลังเลยครับโอ้โหการปิ ความแห้งเป็นธรรมชาติมากนะครับ นะครับสวยจริงๆ โอเคนะครับสำหรับองค์ที่2นะครับอันนี้เป็นองค์ที่3นะครับ รหัส A03 นะครับให้บูชาเพียงแค่ 10,000 บาทนำมาจัดโปรมอบให้แค่5องค์เท่านั้นนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง อันนี้เป็นพระเก่านะครับ ก็ถือได้ว่ามีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ การแกะพิมพ์ ทรงเนื้อหานะครับความเก่าความแห้งนะครับครบสูตร พระทุกองค์นะฮะอยู่ในหีบนะครับของศูนย์เนี่ยอยู่ในหีบ ก็จะมีจีวรนะครับเหลือผ้าเหลืองเนี่ยปูรองรับ ทุกชั้นนะครับที่อยู่ในหีบนะครับ ซึ่งหีบเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยหีบ นะครับทั้งหีบเล็กหีบใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็น อยู่ในเป็นพระที่เก็บดีมากนะครับเก็บดีมากๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของพิมพ์เทวดาก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ หรือถ้า5องค์นี้ออกไปแล้วนะครับอยาก ได้อีกนะครับก็ ไลน์เข้ามาได้นะครับสแกน QR Code เข้ามาได้เลยองค์นี้เป็นองค์ที่4ด้านหน้าด้านหลังครับ นะครับพิมพ์ เทวดานะครับสวยมาก โอ้โหนะครับต้องบอกเลยว่า ผิวพรรณวรรณะของพระสมเด็จนะฮะขาวเหลืองเนี่ยแน่นอนสวยจริงๆองค์นี้ก็แตกลายสังคโลกนะครับดูดีๆนะครับ เห็นการมวลสารนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดง ผิวพรรณวรรณะนะครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับสวัสดีครับพี่วิวัฒน์นะครับสบายดีนะครับพี่ นะครับองค์นี้ โอเคนะครับองค์ที่4สัก5องค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับผิวพรรณวรรณะค่อนข้างสะอาด องค์นี้รหัส A05 ด้านหน้าด้านหลังครับ พระรุ่นนี้จะบางนะครับ องค์นี้พิมพ์ทรงชัดเนื้อละเอียดเนียนนะครับ เป็น ผงวิเศษล้วนนะครับอันนี้จะเป็นผงวิเศษ ก็ถือว่า สวยมากนะครับ เนื้อองค์นี้ละเอียดเนียนแน่นเลยนะครับพื้นผิวก็แตกลายสังคโลกมีการเติมเต็มในส่วนของการแตกด้วยนะครับ โอ้โหสังกติชัดเจนนูนเด่น คมๆนะครับ โอ้ด้านหลังนะครับมวลสารชัดเจน โอเคนะครับผม ไปดูรุ่นถัดไปกันนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ